ก่อนอื่นเราก็ต้องทุบกระเทียมให้มันละเอียดก่อน เสร็จแล้วก็ค่อยมาหั่นผัก ไม่ใช่หั่นแบบนั้นนะ ก็ต่อไปก็หั่นแครอท แล้วก็หั่นพวกมะเขือเทศ แล้วก็หัวหอมด้วยให้ได้ตามนี้ ไปแล้วก็จะมาปรุงรสนะฮะ ก็ใส่ซีอิ๊ว ซอส รสดี ชูรส และอื่นๆ ต่อไปก็ใส่น้ำมันและก็กระเทียม คนไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะหอม จากนั้นก็ใส่หมูลงไป คนๆให้มันสุก ระวังอย่าให้น้ำมันมันกระเด็นด้วยนะ ใส่เสร็จแล้วเราก็ต้องใส่ผักลงไป ไปให้หมดเลย พอใส่แล้วก็คนให้เข้ากัน พอเสร็จแล้วก็ใส่ไข่ลงไป พร้อมกับคลุกให้เข้ากัน เข้ากันแล้วเราก็ใส่ข้าวลงไป แล้วก็คลุกให้เข้ากันอีกรอบ อย่าลืมใส่ที่เหลือลงไปให้หมดด้วย พอเสร็จแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้ สามารถจัดจานแล้วก็นำมารับประทานได้เลย
อร่อยไหม
อร่อย
สีหน้าดูมีความสุขแหละ แถม
พอดีกระเทียมกูออกมา เอาไหมเอาอีก
กระเทียมกับกระเทียม
เดี๋ยวเราเข้าไปพักเสียทีหลังก็ได้ อ่าพอละ เอาใส่ตรงนี้ไว้
นู่นก็ได้ โหเก่งมาก
อืมพอแล้ว มันสั้นไป
เสร็จแล้ว เราไปจัดจานกัน ไม่รู้มันจะขำอะไรปานนั้น